ครับวันนี้ก็นะครับอ่านะครับวันนี้นะครับอากาศเย็นๆนะครับวันนี้นะครับ ถอย <coughs> ถอยแล้วถอย อ่าพานะครับวันนี้ ถอย นี่ขึ้นแปลงผักเขาลูก พานะครับวันนี้นะครับเด็กอ้วนของเรานะครับวันนี้นะครับมา เดินกินหญ้านะครับวันนี้นะครับ เดินกินหญ้านะครับอ่าวันนี้นะครับตอนเย็นๆครับอากาศเย็นๆกันครับ แปลง แปลงผักชาวบ้านนะครับวันนี้นะครับ ลองมายืนยืน ถอยอ่ะ อ้าว อุ้ยหมดกัด หมดกัดหมดกัดอ้าว ถอยมามา มานี่ ถอยมา มาเร็ว มามามา ถอยถอย อย่าไปเล่น ถอยมามานี่ มาเร็วมามา มามา มานี่มา วันนี้ก็นะครับ โอ้เด็กอ้วนของเราอย่าไปขโมยต้นกล้วยเขาลูก ถอยวางวาง เอาแล้วอยากจะขึ้นมาทำไมด้วยนี่ ฮะ มาวาง มานี่มา เออกินหญ้านี่กินหญ้าอ้าว เรามาใกล้ทำไมนี่ อ้าว โอ้นะครับมาใกล้ทำไม ถ่ายไม่เห็นหมดทั้งตัวเลย ไปกินไกลๆก็ได้ ฮะ ไม่เห็นหมดทั้งตัวเลย เห็นแต่ตูด โอ้ตูดใหญ่มากเลย แน่ วาง อุ้ยหมดกัด เบนเบนเบน ถอยถอยกินดีๆ ขยับมาทำไมนี่ โอ้ย มันเล่นอะไรนี่ แน่แน่ถอยถอย มามามา <coughs> ถอยมา มาเร็วมาเร็ว โอ้มันเล่น ถอยถอยต้นกล้วยเข้ามา ถอยมา แน่แน่ มามา มาเร็ว เอา มามา ลงมา มามา มาเร็วมา เอาเอามันโยนถึกหัวพ่อเด้อ มาถอยถอย ถอยลูกถอย มานี่ ถอยวาง ต้นกล้วยชาวบ้านเขา ถอยถอยวาง ขโมยขโมย ขโมยแล้วหนึ่ง ขโมยใช่ไหม ตังขโมยเหรอ ตังขโมยของ ใช่ไหม โอ้เขากินอย่างนี้เหรอกินหญ้านอนกินอย่างนี้เหรอ แน่ไม่ต้องขึ้นมา เอากินอย่างนี้เหรอ โอ้ตูดใครเนาะนะครับตูดใครเนาะตูดใครเนาะ ตูดสตางค์หรือเปล่า อ้าวอ้าวเขากินอย่างนี้เหรอกินหญ้า อะ เขากินอย่างนี้เหรอกินหญ้า โอ้ยแม่แม่เอ้ยดูดู ดูลูกหมูกินหญ้า อ้าว <coughs> ลูกหมูกินหญ้าแน่แน่ถอยถอย ถอย โอ้ไปขุดดินเล่นแล้ว ลูกหมูกินหญ้าอ้าวอ้าว แน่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 มือยาววาง วาง วางเลย ไม่ต้องไปขโมย ตัง เดี๋ยวเขาจับเอา ไม่ต้องกระดึบมือ ถอย เออ โอ้เขาสาห่อไว้อย่างดี เออเออ เขาสาห่อไว้อย่างดี <coughs> ห่อไว้อย่างดีแล้วจะไปขโมยของเขาได้ไง เขานับไปแล้วว่ามีกี่ลูก อ้าว โอ้โอ้โมโหโมโห แฮ่แฮ่ไปไหนมา มานี่ มา มาเร็ว โอ้ แน่แน่แน่ไปไหนเนี่ย วิ่งเข้าสวนเขาเด้อ ถอย ถอยมาถอยมา เอาเอา อันธพาลแล้วอันธพาลแล้ว แน่แน่ ไปใกล้ต้นกล้วยเขาจังมามาอันนี้ มาเลยมามา มาวาง มา มาเร็วมาเร็ว มา ใส่เกียร์ถอยมามา ถอย มานี่ เออกินหญ้านี่ หยุด โอ้บอกหยุด เอา เออ แน่แน่แน่ มีแต่แปลงผักเขานั่นน่ะถอยเอา จะขึ้นมาทำไม ถอยถอยเอา โอ้ อ้วนเอ้ย เอาเอา จะไปไหนอีกเนี่ยกองขยะวาง ไป เอา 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 เออเอาเอา เอา <coughs> โอ้ฝรั่งล่วง ถอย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  มีอะไรจะบอก ถอยถอย เออหญ้าสวยๆ สตางค์กินไหม มีฝรั่งด้วยแอบฉกฉกฝรั่งเขาให้ ถอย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 ก่อนไม่ต้องขึ้นมา ถอยถอย อ้าวขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ อ่า รับไป กินอีกไหม กินอีกไหมลูก กินอีกไหม รับไปรับไป <laughs> สองลูกสองลูกขโมยขโมย สตางค์ห้ามบอกใครนะ สตางค์ไม่พูดพ่อไม่พูดไม่ไม่มีใครรู้เนาะใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ใช่ครับ ไม่มีใครรู้ว่าเราขโมยใช่ไหมลูก ใช่ไหม ใช่ไหมสตางค์ เราขโมยใช่ไหมลูก เราไม่ได้ขโมยใช่ไหมลูก ใช่ไหม อ๋อ มันร่วงใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ ฝรั่งร่วงใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ อ๋อร่วงเอาฝรั่งร่วงก็ร่วงอะ ฝรั่งร่วงนะครับวันนี้นะครับ ถอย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  ถอยเร็ว อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหมครับ ถอยถอยมานี่ ถอยมาก่อนถอยมา อร่อยไหมครับอร่อยไหม อร่อย ชอบไหม ชอบ เอาอีกไหม เอาอีกไหมครับ เอาอีกลูกไหม เอาอีกไหมครับ เอา มันแซ่บดีเหรอลูก อืมเขาจะไม่จับเหรอลูกถอย มานี่มานี่ เขาเขาจะไม่จับเราเหรอ จับไหม เจ้าของสวนเขาจับไหม จับไหม ไม่ต้องขึ้นมาถอยถอย เจ้าของสวนเขาจะจับเราไหม จับไหมครับ จับไหม ไม่จับเนาะ อ๋อไม่จับนะครับสตางค์บอกไม่จับครับแม่แม่พี่พี่เขาเนี่ย <laughs> ถอยถอยไม่ต้องมา เออถอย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  ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน เป็นไงแซ่บไหมลูก แซ่บไหม แซ่บไหม เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหม โอ้ มีมีตรงไหนอีกลูกมีตรงไหนอีกถอยถอยตรงนั้นไม่มีลูกมาถอยมา มีตรงนี้ครับมีตรงนี้ นี่ครับต้นฝรั่งอยู่นี่ครับวันนี้นะครับ <laughs> เอาแล้วขึ้นมาทำไม เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาเห็นรอยถอยถอยถอย <laughs> โอ้ เอาอีกเหรอ เอาอีกไหม เอาอีกไหมครับ กินกินกินอีก กินอีกไหมครับ กินอีกไหม กินอีกไหมครับ กินนะครับวันนี้ ไปไปถอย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 ไปไปไปเร็วเร็วเดี๋ยวเจ้าของเข้ามาถอย ถอย <laughs> ถอยไป ลงไปเร็วๆ ไปเร็วๆเอามานี่มานี่ทางนี้ มาทางนี้เร็ว มามามา มานี่มานี่ มากินหญ้าเลยมาลูกมา พอแล้วขโมยมากไม่ได้ <coughs> เอา เออกินหญ้ากินหญ้า เอา เอาเอาเอา วันนี้ติดใจฝรั่งซะแล้ว ไม่ต้องกระดึบไป หยุด เอา วาง มือกระดึบกระดึบไปทำไม ถอยถอยถอย ถอยลูก <laughs> ถอยมามามาเร็ว โอ้วันนี้ จะแอบขึ้นสวนอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่ต้องไป ขโมย มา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 ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน มานี่บน บนโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโบกมือโบกมือ โบกมือโบกมือโบกมือโบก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 กันดิ โบกมือโบกมือโบกมือนี่ครับผมนะครับวันนี้นะครับ